สวัสดีค่ะ วันนี้ Poyja มาช้อปปิ้งที่ร้าน Mr. DIY นะคะ ตามมาเลยค่ะ มาดูที่โซนกระเป๋าดินสอกันก่อนเลยนะคะ กระเป๋าดินสอแบบนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ ตรงนี้เป็นคลิปหนีบกระดาษแบบมีลายนะคะ ทางนี้จะเป็นพวกยางลบค่ะ กล่องดินสอแบบนี้ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ปากกาพวกนี้น่ารักมากเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นพวกโพสต์อิทแล้วก็ของจุกจิกนะคะ สมุดโน้ตพวกนี้ก็น่ารักค่ะ ตรงนี้จะเป็นพวกปากกาเจลแล้วก็ปากกาไฮไลท์นะคะ ทางนี้เป็นมุมสติกเกอร์ค่ะ กระดาษแบบนี้น่ารักน่าใช้มากๆเลยนะคะ ชอบกระเป๋าดินสอแบบนี้มากๆเลยค่ะ ตรงนี้เป็นพวกพวงกุญแจนะคะ อันนี้เป็นปากกาเจลแบบมีหลายๆสีในแท่งเดียวค่ะ น่ารักมากเลย ช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ของมาเยอะเลย กลับก่อนนะคะ มาช้อปปิ้งกันต่อที่ร้าน B2S อีกนิดนึงนะคะ ปอยมาดูที่โซนสมุดโน้ตของยี่ห้อ Sweet Summer ค่ะ มีสมุดโน้ตลาย kanahei ด้วย น่ารักมากๆเลย แฟ้ม kanahei ก็น่ารักทุกลายเลยนะคะ พวกสติกเกอร์ก็น่ารักค่ะ ก่อนกลับบ้านมาต่ออีกนิดนึงที่ร้าน Strawberry Club นะคะ แวะซื้อวาชิเทปสักหน่อยค่ะ น่ารักทุกลายเลย ซื้อสติกเกอร์อีกนิดนึงก็จะกลับแล้วค่ะ
Poyja มาเปิดถุงช้อปปิ้งของที่ได้มาในวันนี้ให้ดูกันนะคะ มีถุงของร้าน Mr. DIY ร้าน B2S แล้วก็ร้าน Strawberry Club ค่ะ มาเริ่มกันที่ถุงจากร้าน Mr. DIY ก่อนนะคะ อย่างแรกที่ได้มาก็คือ อันนี้ค่ะ เป็นเทปลบคำผิดนะคะ ราคา 7 บาทค่ะ แล้วก็ถัดมา อันนี้เป็นปากกาเจลแบบมีหลายๆสีในแท่งเดียวนะคะ อันนี้แพ็คละ 33 บาทค่ะ แล้วก็ต่อมา เป็นปากกาไฮไลท์แบบมี2หัวนะคะ มีเป็นหัวใหญ่แล้วก็หัวเล็กอยู่ด้านนี้นะคะ อันนี้ราคาแพ็คละ 39 บาทค่ะ ต่อมา เป็นกระเป๋าดินสอนะคะ กระเป๋าดินสอลายฟลามิงโก้แล้วก็กระบองเพชรค่ะ น่ารักมากเลย อันนี้ราคาใบละ 19 บาทนะคะ แล้วก็สุดท้ายจากร้าน Mr. DIY เป็นอันนี้ค่ะ เป็นกระดาษลายต่างๆนะคะ มีทั้งหมด 24 แผ่น 12 ลายค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ มาต่อกันที่ ถุงจากร้าน B2S นะคะ อย่างแรกที่ได้มาก็คือ สมุดโน้ตเล่มเล็กลาย kanahei นะคะ อันนี้ราคาเล่มละ 49 บาทค่ะ Poyja ได้มา 5 เล่มนะคะ อันนี้เล่มที่ 1 เป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็เล่มที่ 2 เป็นสีฟ้าเข้มค่ะ เล่มที่3เป็นลายทางสีเหลืองนะคะ แล้วก็เล่มที่4กับ5เป็นลายเดียวกันค่ะ แต่ว่าจะมีเล่มหนึ่งเป็นแบบไม่มีเส้น แล้วก็อีกเล่มเป็นแบบมีเส้นนะคะ แล้วก็ถัดมาได้มาเป็นสติกเกอร์นะคะ ลายน่ารักมากเลย ก็หมดแล้วนะคะสำหรับของที่ซื้อจากร้าน B2S มาต่อกันที่ถุงจากร้าน Strawberry Club นะคะ ของจากร้านนี้ก็ราคา 10 บาททุกอย่างนะคะ เริ่มที่อันนี้ เป็น Post-it Flag นะคะ เป็นลายจุดค่ะ ก็ถัดมา จะเป็นพวกวาชิเทปนะคะ ปอยได้มา4ม้วนค่ะ ม้วนแรกเป็นขวดมิลค์ชีสนะคะ อันที่2เป็นลายจุดสีขาวจุดน้ำเงินค่ะ แล้วก็ลายที่3เป็นชีสนะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็นลายกระบองเพชรแล้วก็เพรสเซลกับกาแฟค่ะ ต่อมาเป็นสมุดนะคะ อันแรกเป็นลายพวกซีเรียลอาหารเช้านะคะ แล้วก็ลายต่อมาเป็นช็อกโกแลตชิพคุกกี้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายลายสตรอเบอรี่คัสตาร์ดครีม snack นะคะ น่ารักมากเลย แล้วก็สุดท้ายแล้วนะคะ เป็นสติกเกอร์จากร้านทุกอย่าง 10 บาทค่ะ ลายขนมนะคะ น่ารักมากเลย ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับของที่ Poyja shopping มาในวันนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด Subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ